ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยเอ้ยยังได้บูโน่ตัดบอลได้นะกอเคโดนบูโน่ แม็กโชแม็กโช ยิง โอ้ยมาเว้ยบูโน่นาทีที่90เฮ้ย มันต้องลุ้นใจหายใจคว่ำแบบนี้ทุกเกมเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว คือฟูลแลมอะเคลียร์บอลไม่ขาดแล้วนักเตะแมนยูต้องบอกว่าจังหวะนี้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันไปแย่งบอลกันสุดๆเลยนะ อะตั้งแต่ไปเยสตีนะคะ ไปปั๊มบอลแล้วสุดท้ายเนี่ยเคลียร์ไม่ขาดแล้วก็ไปปั๊มอีกเข้าทางมักซิยาแต่ว่ามันก็เคลียร์ไม่ขาดมาเข้าทางบูโน่ บูโน่ล็อกหาจังหวะยิงไม่ได้จะจ่ายให้แม็กโทมิเน่ไปเอสตีกลับมาบูโน่ล็อกหนึ่งทีแล้วยิงยัดโอ้โห แมเลโน่ปัดได้แล้วนะแต่มันยังแรงพอที่จะเข้ากรอบ <laughs> เหนื่อยจัง เอริกเทนฮากดีใจขั้นสุดจ้ะ เย้ แล้วมาได้ช่วงท้ายเกมแบบนี้คือฟูลแลมก็เอาคืนยากละ ไปค่ะหมดเป่ายังกรรมการจานเป่า จานเป่าได้แล้ว จานปีด จาน จาน จานยังไม่เป่าอีกเหรอ จบเกม หนึ่งลูกนะคะบรูโน่ ฟาร์นันส์ยิงได้นาทีที่90+1โอ้โหจบแล้วค่ะจบแล้วจบแล้วชนะ